สวัสดีครับเกษตรถูกหลักขอแนะนำนะครับการเพาะพันธุ์พริกนะครับ เรามาดูในถาดนะครับอันนี้จะเป็นการทดลองดูว่าที่เราเพาะแบบมาตรฐานนี่ก็คือถาด104หลุมนะครับ104หลุมเพาะด้วยวัสดุเพาะก็คือพริกมอส ก็ต้นก็สวยงาม ครับก็น่าปลูก สมบูรณ์ดีครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยสำหรับคนที่ ต้องการประหยัดนะครับอันนี้คือลองดูอันนี้เป็นถาด200หลุมนะครับ200หลุมเป็นถาดเล็ก หลุมเล็ก ผลการเพาะออกมาแล้วขึ้นอยู่กับการดูแลครับ เห็นได้ชัดเลยว่าก็คือมันก็สมบูรณ์ไม่ได้แพ้กันเลย ครับต้นก็ใหญ่สมบูรณ์ดี พวกนี้ครับ ก็สามารถที่จะเอาไปปลูกไปขยายได้ก็ถือว่าประหยัดไปได้เยอะเหมือนกันเพราะว่านี่คือมัน200ตัวนั้นจะเป็น104หลุมวิธีการเอาออกก็คือเราจะปล่อยเขา ไว้สักวันหนึ่งก็คือ รดน้ำสมมติว่ารดน้ำวันนี้ พรุ่งนี้ตอนเย็นเราก็ ปล่อยเลยพรุ่งนี้ตอนเย็นเราค่อยมาถอด ตรงนี้ ก็บีบนิดนึงแล้วก็ไม้เจาะมันก็ดันออกมาได้ ครับผม ลองดูนะครับเผื่อเป็นแนวทางให้หลายๆท่านเพราะบางทีอาจการเพาะพันธุ์พืชบางทีเราก็จะมุ่งเน้นไปที่เจ้าตัวนี้ตัวเดียว ครับมันก็จะได้ประหยัดงบลงไปถ้าเพราะตัวนี้คือ20 บาท18หรือถึง20แล้วแต่พื้นที่ ตัวนี้ราคาก็เหมือนกันครับแต่ตัวนี้ได้ถึง200นะครับ ครับ นี่ก็ส่วนแปลงใหญ่ ที่เพาะเอาไว้ นี่ครับ ที่ทำค้างเนี่ยบางคนบางท่าน อาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเราไม่วางกับพื้นนะครับ สาเหตุที่เราไม่วางกับพื้นเนี่ยเพราะว่าเราป้องกัน ไม่ให้เกี่ยวกับโรคและศัตรูพืช เข้ามาใน ตรงที่ถาดหรือวัสดุเพาะของเราได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งเป็น หัวใจสำคัญก็คือว่า ธรรมชาติของรากพืชนะครับถ้าเกิดไม่เจอความชื้น เจอความชื้นเจอความร้อน มันจะไม่หยั่งรากออกมารากเขาจะขดอยู่ ที่ ตัววัสดุเพาะอย่างเดียวนะครับมันจะไม่โผล่ออกมาเลย มันรู้ครับโผล่มาเดี๋ยวมันตายไม่มีอะไรมันเลยไม่โผล่ <laughs> เนี่ยครับเวลาเราเอาไปปลูกมันก็ง่ายแต่ถ้าเกิดเราวางกับพื้นนะครับเมื่อมันสัมผัสได้ถึงความร้อนและความชื้น ได้ครับมันจะหยั่งรากออกมาพอหยั่งรากมาเสร็จปุ๊บเวลาเราถอนนะครับถอนเราดึงขึ้นมาเนี่ยรากมันจะขาด มันก็เสียหายละ มันก็จะช้ำ นี่นะครับ เราก็ต้อง เข้าใจด้วย โอเคครับขอบคุณครับ